All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนาม ลาว ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียกันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิง ด้วยการเอาชนะฟิลิปปินส์ไป 3-1 รวม 2 นัด 4-3 ล้างแค้นในนัดแรกที่ฟิลิปปินส์ยิงเราท้ายเกม ซึ่งเกมนี้เราก็ยิงฟิลิปปินส์คืน ช่วงต่อเวลาท้ายเกมด้วยเช่นกันนะครับ ลุ้นจนแทบจะหืดจับก็ว่าได้ นักเตะก็ดูจะหมด ทั้งเหนื่อยทั้งป่วย คือแบบป้อแป้มากช่วงท้ายเกม แต่เราก็ยังคงสามารถฝ่านรกผ่านเข้าสู่รอบชิงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพวกเขาจะมีมุมมองแล้วก็ความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย แล้วก็เส้นทางการคว้าแชมป์ในปีนี้นะครับ ไทยเข้าชิงแต่ไม่ได้กระโดดโลดเต้นดีใจ ดูท่าว่าพวกเขาคงจะเข้าชิงกันจนชินแล้วละมั้ง ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ สื่อเวียดนามโพสต์ข่าวมากกว่าสื่อไทยซะอีก แล้วก็ใส่อิโมจิขำนะครับ ส่วนแฟนบอลเวียดนามท่านนี้ก็มาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้เช่นกันนะครับ พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงแต่ยังคงเดินชิวในสนาม ถ้าเป็นทีมอื่น ก็คงพากันวิ่งกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันรอบสนาม 8-9 รอบได้มั้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ กลิ่นตะไคร้เน้นๆ รสเปรี้ยวเผ็ดของพริกมะนาว ทั้งหมดจะรวมอยู่ในฮอตพอตหม้อไฟไทย ซึ่งซวนเซินกำลังจะได้เพลิดเพลินมัน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า จานช้อนส้อมเวียดนามพร้อมที่จะกินอาหารไทยแล้วพวก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ได้ยินมาว่าต้มยำหม้อไฟไทยทั้งอร่อยแล้วก็เผ็ดมาก คราวนี้คงจะได้ชิมจริงๆแล้วสินะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ เวียดนามกับไทยมาพิสูจน์กันไปเลยว่าไผเป็นไผ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คือมีใครเหมือนผมบ้างที่เชียร์ให้ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์และอยากให้ไทยได้เข้าชิงกับเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าประเทศไทยเล่นเหมือนเกมนี้บอกไว้เลยว่าเวียดนามเก่งกว่ามาก คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ตอนนี้ตั๋วพร้อมแล้วเหลือก็แต่รอซดฮอตพอตไทยแซ่บเวอร์ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ จะได้กินเนื้อช้างอีกแล้วสิเล่า แล้วก็ใส่อิโมจิขำนะครับ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ความฟิตไทยเหมือนจะหมดสภาพเห็นได้ชัดในช่วงท้ายเกม เวียดนามได้เปรียบความฟิตอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนามกับไทยยังคงเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่คลาสสิกที่สุดในการแข่งขันในนามทีมชาติ ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ คลาสสิกจริงๆ 40-50 ปีมานี้ชนะไทยได้แค่ 1-2 เกมเอง ที่เหลือมีแต่ความห่วยแตกแล้วก็แพ้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยแล้วก็เวียดนามเป็นคู่แข่งกันมาอย่างเนิ่นนานแล้ว และมันยังคงน่าตื่นเต้นเร้าใจเสมอเมื่อไหร่ที่ได้ดวลกัน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะผมก็อยากจะเจอไทยมากกว่าฟิลิปปินส์อยู่ดีนั่นแหละ คอมเมนต์ถัดมานะครับ อากาศหนาวๆแบบนี้กินต้มยำหม้อไฟไทยก็ดูจะเหมาะเหม็งแล้ว ไปต่อที่คอมเมนต์ที่15นะครับ โชคชะตาแต่ชาติปางก่อนหรือไงวะไทยกับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมชาติไทยเรียกตั้งแต่ตัวหลักมาเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแต่พวกเขาก็ยังคงได้เข้าชิงชนะเลิศ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เจอไทยยากกว่าฟิลิปปินส์รู้สึกเครียดว่ะ คอมเมนต์ที่18นะครับ ส่วนเซินแล้วก็เพื่อนร่วมทีมกำลังรอซดฮอตพอตหม้อไฟไทยที่สนามเวียดตี คอมเมนต์ที่19นะครับ ผู้บ่าวไทยดูไปก็ไม่เท่าไหร่หรอกเจอฟิลิปปินส์เข้าไปก็ดูป้อแป้เตรียมซดต้มยำไทยได้เลยพวก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่20นะครับ คือผมดูเวียดนามเล่นกับไทยตั้งแต่สมัยอนุบาลดีใจจริงๆที่เราจะได้กินต้มยำไทยนี่มันสุดยอดไปเลยอร่อยกว่ากินกับฟิลิปปินส์ซะอีก ส่วนทางด้านคอมเมนต์ฟิลิปปินส์พวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ประตูแรกมันเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับญี่ปุ่น แม้ว่าเราจะถกเถียงกันแต่เป้าหมายก็ยังคงยืนยันแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ภูมิใจที่เป็นฟิลิปปินส์อยู่ดีแต่ก็หวังว่าการแข่งขันมันจะยุติธรรมนะ ผมอาจจะไม่ใช่ระดับโปรของวงการฟุตบอลแต่มันก็เห็นมีบางอย่างผิดปกติในการตัดสินของเกมนี้ ทั้ง2ประตูแรกของไทยควรได้รับการตรวจสอบแต่ก็ไม่ทำเพราะไทยเป็นเจ้าบ้าน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า บอกไว้เลยว่าฉันไม่โอเคเพราะลูกฟุตบอลมันได้ออกจากเส้นไปแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหาอินโดนีเซียก็เสียเปรียบในบ้านซึ่งเป็นสถานการณ์ที่คล้ายกันเมื่อลาวสามารถตีเสมอเป็น 3-3 อินโดนีเซียพยายามที่จะประท้วงแต่กรรมการก็ยังคงยืนยันประตูและเขาก็ยังคงเคารพการตัดสินใจของกรรมการแม้ว่าเขาจะผิดหวังก็ตาม ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ จริงๆแล้วภาพประตูแรกของไทยก็แค่เพื่อความสนุกสนานเป็นความบันเทิงเป็นควันหลงหลังการแข่งขันฟุตบอลก็เท่านั้น แต่ไม่ว่ายังไงพวกเราชาวฟิลิปปินส์ก็ยังคงภาคภูมิใจและมีความสุขแม้ว่าฟิลิปปินส์จะไม่ใช่ประเทศฟุตบอลก็ตามแต่ก็แสดงผลงานได้อย่างน่าภูมิใจยินดีกับประเทศไทยด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเราก็สู้และทำประตูได้แม้จะไม่ใช่กีฬาอันดับหนึ่งของเราก็ตาม ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า โคตรผิดหวังเลยว่ะกรรมการก็ตัดสินลำเอียง ส่วนแฟนบอลท่านนี้ก็ได้มากล่าวไว้เพียงสั้นๆนะครับ ประเทศไทยโกง คอมเมนต์ที่ 29 นะครับ ถ้ามี VAR เราก็คงไม่ต้องมาถกเถียงกันแบบนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไม VAR ถึงไม่เปิดเผยในกรณีนี้ ก็มีแฟนบอลฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ลูกฟุตบอลน่ะมันยังไม่ออกจากเส้นโดยสมบูรณ์ ดังนั้นผู้ตัดสินจึงให้เป็นประตู ซึ่งมันก็ถูกต้องตามกฎกติกาแล้วเพื่อน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 30 นะครับ โหให้ตายเถอะทำไมไทยมันถึงได้แชมป์อยู่ตลอดเลยวะ ส่วนทางด้านคอมเมนต์แฟนบอลลาวก็เอามาฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ยอมรับว่าไทยเก่งแก้เกมได้ดีทำไมเขาถึงเก่งได้ เราควรที่จะเรียนรู้จากพวกเขา คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไทยนะเล่นบ่ดีดอกเกือบตายยังเขียด ส่วนแฟนบอลท่านี้นะครับบอกว่า จะเว้ายังให้ไทยกับเมืองซาดเจ้าของก่อนเด้อซองกระจกเมืองเจ้าของก่อน คอมเมนต์ถัดมานะครับ เชียร์ประเทศไทยมันคอยบ่ผิดหวัง คอมเมนต์ที่ 35 นะครับ ไผเบิ่งว่าบอลออกแหกตาเบิ่งเส้นนะสู สำหรับคอมเมนต์ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฝากฝั่งของมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียกันดูสักหน่อยนะครับ นี่แหละที่มาเลเซียควรจะเอาอย่าง ไม่ต้องไปดูยุโรปหรืออาร์เจนตินาอะไรพวกนั้นหรอก แค่ศึกษาจากไทยแล้วก็เวียดนามก็เพียงพอแล้ว ไม่มีการแปลงสัญชาติแต่ก็ยังคงแข็งแกร่งมากอยู่ดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่รู้ว่าฟิลิปปินส์แข็งแกร่งขึ้นหรือว่าไทยอ่อนแอลงแล้ว เกมนี้บอกไว้เลยว่าประเทศไทยเกือบจะอับอายซะแล้ว ก็มีแฟนบอลมาเลเซียนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ประเทศไทยเขาใช้งานผู้เล่นอายุน้อยเป็นจำนวนมาก ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ลงเล่นนะเพื่อน คอมเมนต์ที่ 38 นะครับ ประเทศไทยเขาไม่เคยส่งทีมเต็มรูปแบบ พวกเขานำเด็กมาผสมผสานกับตัวหลัก ที่เรียกมาเพียงไม่กี่คน นี่เป็นแค่ชุดที่ 2 ของไทยเท่านั้น คอมเมนต์ที่ 39 นะครับ โชคดีแล้วที่มาเลเซียได้กลับบ้านเร็ว ถ้าหากว่าได้เล่นในบ้านของตัวเองแล้วโดนไป 5-0 นี่ คงอับอายแย่เลย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 40 นะครับ มันสนุกที่ได้ดู ประเทศอื่นเขาเชียร์กันลั่นสนั่นเฮกันสุดเหวี่ยงตอนยิงประตูคว้าแชมป์ นี่แหละกีฬาของคนทั้งชาติประเทศเรานี่ มันช่างห่วยแตกสิ้นดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ลีกมาเลเซียของเรากำลังหยุดพักผ่อนได้แต่ดูทีมอื่นๆของเขา ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แล้วก็ใส่อิโมจิขำนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ พวกนายทั้งหลายคิดว่ามาเลเซียจะสู้ไทยได้เหรอ แม้จะมีนักเตะโอนสัญชาติเต็มทีมก็เถอะ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ประเทศไทยไม่ได้ใช้ทีมหลักแต่ก็ยังเข้าสู่รอบสุดท้าย มาเลเซียล่ะไปไหนกัน ก็มีแฟนบอลมาเลเซียนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ออกทะเลนู่น ส่วนแฟนบอลท่านนี้ก็มาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้เช่นกันนะครับ ยังคงพยายามแล้วก็ใส่อีโมจิขับนะครับ ส่วนแฟนบอลท่านนี้ก็มาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ มาเลเซียเข้าครัวทำอาหารอยู่เพื่อน ส่วนแฟนบอลมาเลเซียท่านนี้ก็มาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้เช่นกันนะครับ มาเลเซียกำลังมองหาผู้เล่นต่างชาติอยู่ว่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไทยไม่มีใครเขาพูดถึงการไปฟุตบอลโลกกันพร่ำเพรื่อ แต่ประเทศนอกจักรวาลเล่นไปก็เอาแต่ตกรอบ 8 ทีมสุดท้าย กลับฝันถึงฟุตบอลโลกไปแล้ว ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 45 นะครับ ประเทศไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันล้วนมีความสม่ำเสมอ ถ้วย AFF ของไทยมากที่สุดในอาเซียน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ใช้ผู้เล่นแปลงสัญชาติ แต่ก็ยังคงแข็งแกร่ง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมไทยถึงไม่จำเป็นจะต้องแปลงสัญชาติ แต่มาเลเซียต้องแปลงสัญชาติเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาเลเซียของเรานี่ยังเล่นฟุตบอลกันอยู่เหรอ นึกว่าเลิกเล่นฟุตบอลกันไปแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมชอบทีมชาติไทยนะ พวกเขามีความเสมอต้นเสมอปลาย รูปแบบการเล่นก็เต็มไปด้วยกลยุทธ์แท็กติกต่างๆ ไม่เล่นหยาบคาย ก็มีแฟนบอลมาเลเซียนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ใช่เลย ระดับของพวกเขาเหนือกว่าเรามาก และมันก็ชัดเจนว่ารูปแบบของเกมเหมือนมีช่องว่าง และต่างจากเสือของเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับ อยากจะถามว่าทีมเสือมาลายูกับไทยนี่กินอาหารต่างกันหรือเปล่า แล้วอากาศที่โน่นกับที่นี่มันต่างกันไหม ทำไมมันดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ ที่ไทยจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหลายต่อหลายครั้ง แต่ทีมมาลายูยังยุ่งอยู่กับการวาดเสือให้เหมือนเกาหลีใต้อยู่เลย คอมเมนต์ที่ 49 นะครับ ประเทศไทยเล่นเหมือนญี่ปุ่นเลยว่ะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 50 นะครับ มีความสุขไปนะชาวอาเซียน ส่วนอินโดนีเซียกำลังมุ่งสู่ฟุตบอลโลกเว้ย ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลท่านสุดท้ายนะครับ ประเทศไทยน่ะเขาไม่ใช้ทีมหลักกันแล้ว แต่มาเลเซียใช้ทีมหลักแบบฟูลทีมกลับไปอยู่ที่ไหนกัน และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนาม ฟิลิปปินส์ ลาว มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียบางส่วนนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบชิง สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could.